สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง วันนี้คุณดูเท่าไหร่แล้วครับ
9 คน 9 คน
โอเค สำหรับพี่ๆที่สนใจตัว PanAmerica นะครับวันนี้ก็มารีวิวกันให้ดูเป็นพื้นฐานนะครับก็เดี๋ยวรอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับรอดูว่า เดี๋ยวมีใครจะเข้ามาเพิ่มเติมไหมนะครับระหว่างนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
คอมเมนต์มาได้เลยครับอยากสอบถาม ตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเสื้อผ้านะครับแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยวันนี้มาพูดคุย
สบายๆครับวันนี้สบายๆ
สบายๆครับผม
สำหรับท่านใดที่กำลังชมอยู่นะครับก็ฝากแชร์ ให้ด้วยนะครับ
ฝากแชร์เป็นกำลังใจ ให้พวกเราฮาร์เลย์หาดใหญ่ด้วย
ได้ถูกต้องครับคุณพิงค์ครับผม
ครับผม
ในโพสต์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามีกิจกรรมด้วยมีแจกของรางวัลให้ด้วย
แน่นอนแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกแน่นอน กิจกรรมมีมาทุกรอบเราก็แจกนะ
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับผมก็เป็นกำขวัญและกำลังใจไป
เล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือ นะครับ
เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ถึง 1,000 คนเราไม่เริ่มรีวิว
<laughs>
<laughs> ได้ไหมได้ไหม 1,000 คนได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ฮาร์เลย์หาดใหญ่เองนะครับก็จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับก็ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง BMW นะครับ Millennium Auto นะครับมีมินิ
ถูกครับ มินิคูเปอร์แล้วก็ลงไปจนถึงมอเตอร์ไซค์ BM Motorrad แล้วก็ Harley Davidson
รวมไปถึง Honda Summit
นะครับ Honda Summit รถยนต์ก็มี
นะครับผม ในเครือเราก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ
ครับ
ใครอยู่ใกล้ๆในพื้นที่ก็แวะเข้ามาได้นะครับ
แวะเข้ามาได้ครับแวะจะมา
เพราะว่าเรามีการตรวจอุณหภูมิ
ตรวจวัดนะครับ ก่อนเข้ามานี่เรามีตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือนะครับ ก็
มีแมสให้ด้วย
มั่นใจได้มีแมสให้นะครับสำหรับ
มีแมสให้ด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้ติดแมสมาหรือว่า
ใช่
ชำรุดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาเอาที่เราได้
มั่นใจได้ปลอดภัยแน่นอน 100%
เพราะว่าพนักงานของเราก็เตรียมพร้อมที่จะได้รับวัคซีนกันแล้ว
ใช่
นะ
เรียบร้อยครับ
ครับผมลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นไงนะครับกี่คนละ
นี่ก็10 ท่านแล้วครับ10 ท่านแล้วสวัสดีน้องลีด้วยจ้าสวัสดีบังลีนะครับ
บางลีนี้ต้องบอกว่าเป็น พี่น้องเป็นทีมงานที่ขับขี่อยู่ด้วยกัน
พี่น้อง ทีมงานน่ารักนะครับ บังลี
ก็เตรียมตัว ซื้อไปอีกหนึ่งคันนะครับก็ดูรีวิวคันนี้ก่อนนะอยู่ใกล้ๆประเทศอยู่
นี่ เดี๋ยวก็จะไปจอดอยู่บังลีพูลวิลล่านะไม่นานนะ
บางลีพูวิลล่า
พูลวิลล่าบังลี ก็พี่ๆไปอุดหนุนกันได้ครับ <laughs> แต่เดี๋ยวรอโควิดก่อน
รอโควิดก่อนรอโควิดก่อน
รอโควิดก่อน นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของ Pan America นะครับเป็น adventure ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Harley Davidson นะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะดีจริงไหมจะนุ่มนวลไหมจะแรงสมคำล่ำลือที่เขาบอกกันหรือเปล่านะครับวันนี้
อ่า ต้อง ต้องครับ
พี่สันกับผมมีคำตอบมาให้ดู แชร์กันไปเยอะๆครับผม
มีการ ขับขี่ได้นะอันนี้มา test ได้
เดี๋ยววันนี้ต้องดูครับว่าไอ้ตัวรถตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง
น้ำหนักเบาจริงหรือเปล่าเนี่ยน้ำหนักเบาว่า
นะครับ น้ำหนักเบาหรือเปล่า
ลองยกลองอะไรดูนะครับ เสื้อผ้าก็มีนะ เข้ามาได้เข้ามาได้
มีเข้ามาใหม่เยอะแยะเลย
เป็นเสื้อเขาเรียกอะไรนะเสื้อ OLB
ใช่ครับเป็นเสื้อ L
เป็นเสื้อของ Harley Davidson of HatYai
ใช่ครับ
นะครับ มาเราเริ่มกันเลยไหม เป็นข้อมูลพื้นฐานไว้ก่อนสำหรับใครที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็คนที่ดูอยู่แล้วด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลากัน
ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับสำหรับท่านใดที่ มีคำถามหรือสงสัยก็ พิมพ์เข้ามาในแชท
ได้
หน้าไลฟ์เราได้เลย
หน้าไลฟ์ได้เลยได้เลย
หน้าไลฟ์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามจะหาคำตอบมาตอบ ทุกๆคำถามนะครับ
ติดตรงไหนยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับคันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น Pan America 1250 Special
Special นะครับ
เดี๋ยวให้ข้อมูลพื้นฐานกับน้องพิงค์ก่อนคุณพิงค์ลองดูว่าอธิบายหน่อยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มียังไงบ้าง
เดี๋ยวก่อน
เพราะหน้าตาแปลกๆหน้าตาแปลกๆนะ
ไป เครื่องยนต์พี่ Pan America เราเนี่ยเรามีกี่รุ่นบางทีเดี๋ยวพี่ๆหลายท่านอาจจะรู้แล้วหรือหลายท่านอาจจะยังไม่รู้
ครับ ได้
ตอนนี้เรามี Pan America ที่ออกมาในปี MY 2021 เนี่ยออกมากี่ตัวกี่รุ่น
ได้เลยได้เลย
นะครับเดี๋ยวลองดู
Pan America ปีนี้นะครับปี 2021 ที่ประกอบในบ้านเรานะครับก็ออกมา 2 รุ่น
ครับผม
ก็คือจะมี Pan America 1250 Standard นะครับแล้วก็ Pan America 1250 Special
ครับผม
ทีนี้คำถามต่อมาคือมันต่างกันยังไง
นะครับสำหรับ Pan America Standard กับ Special
Standard ก่อนเอา Standard ก่อน Standard ก่อนต่างกันยังไง
Standard เงี้ยก็คือเป็นตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้น
นะครับเริ่มต้นนะครับพี่สันเริ่มต้นของ
นะครับ
Pan America เลยโดยที่ ใช้พื้นฐานเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์ตัวเฟรมรถเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
กับตัว Special ใช่ถูกเหมือนกันเลย
กับ Special เหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลย frame body ถังน้ำมันเท่ากันเลย
ใช่ ใช่ แต่จะไปต่างกันในส่วนของโช้คและช่วงล่าง ระบบกันสะเทือน
ครับ
แล้วก็ option เหมือนพวกกันสะบัด พวกล้ออย่างเงี้ยนะครับ
ก็คือที่พอจะดูมาก็คือ
ทีนี้
Standard เนี่ยจะเป็นล้อแม็ก
ถูกครับ
จะเป็นล้อแม็กนะครับ
Standard จะเป็นล้อแม็ก
ไม่มีกันล้ม
ไม่มีกันล้ม
ไม่มีอกล่าง
ไม่มีอกล่าง แล้วก็ โช้คนี่จะเป็นระบบปรับมือ manual
เป็น manual
เป็น manual นะครับ แต่สำหรับ Special ตัวเนี้ยเราให้เป็นปรับแบบไฟฟ้าและแบบอัตโนมัติละ
เป็นโช้คไฟฟ้า
ใช่
มี option เสริมเพิ่มเติมเยอะแยะเลย
option เสริมเพิ่มเติมนะครับ
ครับผมราคาเริ่มต้นของตัว standard เนี่ยจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับมีสีดำสีเดียว
ใช่แล้วครับ สีดำสีเดียวนะครับ
สีดำสีเดียว อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนสำหรับใครที่สนใจ
ใช่
หรือว่าอยากได้ไป custom เองก็สามารถเลือกได้ นะครับ ส่วนตัวนี้ที่จอดอยู่นะตรงนี้เลย คือ อะไร
PanAmerica 1250 Special
Special
Special ตัวนี้โช้คไฟฟ้าล้อซี่ลวดละ
ล้อซี่ลวด
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราดูข้อมูลพื้นฐานนะครับ เริ่มจากตรงไหนดี ข้างหน้ามาข้างหลังหรือข้างบนลงข้างล่าง
อ่ะ เอาไว้เครื่องหลังสุดแล้วกันอันนี้เราเป็นเซอร์ไพรส์นิดนึง
เซอร์ไพรส์นิดนึงได้
เอาตัวช่วงหน้าก่อนแล้วกันช่วงหน้าดูหรา
ช่วงหน้า โอเค
ขนาดนี้
เดี๋ยวเราดูช่วงหน้านิดนึง
เห็นนิดนึง
สำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับด้านหน้า
นี่ ดู
อ่ะดูฝั่งนี้
อ่ะ
ช่วงหน้าหน้าตาเหลี่ยมๆดุๆดันๆนะครับ สิ่งที่เห็นอันดับแรกคือไฟหน้า daylight แน่นอน
Daylight
daylight
แน่นอน
แต่นี่ไฟอะไรครับ Daymaker
ใช่
Daymaker นะครับ ก็คือจะเป็นไฟที่เพิ่มองศาในการเลี้ยว ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ดวง เลี้ยว 8 องศา
ก็ไปตามนะ
สว่างดวงหนึ่ง
สว่างตามองศาเลี้ยว
15 องศาก็อีกดวงหนึ่งใช่ครับ
ใช่
23 องศาก็มาอีกดวงหนึ่งทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นดีขึ้น
ใช่ พูดง่ายๆว่าไอ้ไฟตัวนี้พี่
นะครับ
ง่ายๆเลยมันเลี้ยวตามเราเลี้ยว
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ ความสว่างองศาแสงมันจะไป ตามองศาเลี้ยวของเรา นะครับ
เพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในการมองเห็น
ครับผม
นะครับ โช้คหน้าเป็นของ
ตัวนี้เป็นโชว่า
โช้คหน้าของอะไรโจว่า เบรก
เบมโบ เป็น
ยาง
มิชลิน
<laughs> โอเคล้อหน้านะครับขนาด 19 นิ้ว
ครับผม
นะครับยางที่ให้มาเนี่ยเป็นยาง 120/70 นี่
ทับ70 19นิ้ว
ดูใกล้ๆกันนะครับเป็น tubeless นะครับก็คือไม่มียางในเนาะ
tubeless ไม่มียังไงครับตัวนี้เป็น tubeless
เป็นยางมิชลิน Scorched Adventure
Adventure
ลุยได้
ตัวนี้มิชลินนี่ผลิตเฉพาะ Harley-Davidson เลยนะพี่
สวยงามสวยงามมีตาฮาร์เลย์ตรงนี้
นี่จะมีตรา ฮาร์เลย์เดวิสันอยู่
นะครับ แล้วก็ระบบเบรกช่วงล่าง
ส่วน ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ จานเบรกเนี่ย ตัวเนี้ย
จานตัวนี้
350ทีเนี้ยเขาเรียกจานเบรกแบบเนี้ยนะครับเป็นจานเบรกที่ประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็เรียกจานเบรก floating แบบ floating นะครับมันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นิดนึงอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเป็นปกติของจานเบรก floating กันที่จะเบรกแล้วในความร้อนสูงๆเนี่ยเบรกมันจะล็อก ก็คือตัวเนี้ยก็คือจะป้องกันได้เลยนะครับ
ครับผมดีครับดีดี
ในรถแข่งที่ performance สูงประสิทธิภาพสูงใช้ความเร็วสูงๆในสนามแข่งขันเนี่ย ใช้ระบบเดียวกันเลย
นิยมเบรกตัวนี้เลย
นิยมเบรกระบบนี้เลยใช่ระบบนี้เลย
แบบนี้เลยระบบนี้เลย ครับ
นะครับก็คือเรียกระบบ
เบรกก็จะเป็นเบรก สี่ pot
4 pot เป็น
สี่ pot
Brembo
ดิสคู่สองฝั่ง
สองฝั่ง ABS นะอันนี้พ่วง ABS มาด้วยใช่ครับ
ABS ด้วย
ABS
ถือว่าให้มาคุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มคุ้มคุ้มตัวนี้เบรกนี้แน่นอนเอาอยู่เอาอยู่
กึกกึกเอาอยู่
เอาอยู่
นะครับเดี๋ยวขยับมานิดนึง
อ่ะต่อไปพี่ต่อไปขยับรถนิดนึง ขยับรถนิดนึง
มาล้อหน้าแล้วนะครับต่อด้วยล้อหลังกันเลย
ล้อหลังครับล้อหลัง
ล้อหลังที่ให้มาในตัวของ Special นะครับจะเป็นตัวนี้ก็คือล้อ 17 นิ้ว ไซส์ 17 นิ้ว ยาง 190 ไซส์ ยาง 170 โทษที <laughs> ยาง 170 นะครับเป็น tubeless เหมือนกัน ไม่มียางในสไตล์เดียวกันเลย นะครับ ทางเรียบทางฝุ่นทางขึ้นป่าลงเขา adventure ลุยได้ทั้งหน้าและหลังนะครับสเปคยางที่ให้มาก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคา
ตัวนี้
แต่เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเป็น ล้อซี่ลวดเนี่ย บางคนสงสัยว่าล้อซี่ลวดกับล้อแม็กราคาเท่ากันหรือเปล่า
ไม่เท่ากัน
อยากได้ล้อซี่ลวดเพิ่มไปเท่าไหร่
ก็
เดิมๆมันจะเป็นล้อแม็ก
ถูกครับเดิมมา
เดิมๆเป็นล้อแม็กถ้าเราจะเพิ่มเป็นล้อซี่ลวด
ตัวนี้
เพิ่มไป 20,000 บาท
20,000
เพิ่มไป 20,000 จากราคาตั้งต้นนะครับ
ครับ
มาหลังจากล้อมาดูตัวนี้ พิเศษเลย ตัวใหม่แนะนำ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ตัวนี้จะมีความพิเศษอยู่
หน้าตามันจะเป็นสูบีนะครับเหมือนฮาร์เลย์เลยเหมือนฮาร์เลย์ตัวเก่าๆที่เราเห็นกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีข้อแตกต่างอยู่เดี๋ยวให้น้องพิงค์แนะนำ
ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ All New เลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Harley Davidson เลยนะครับตัวนี้ชื่อเครื่องยนต์คือ Revolution Max 1250 จริงๆมัน CC ถ้าตามแบบ ใน manual มันเลยก็คือ 1252 นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับคือปั่น torque เยอะได้ในรอบเครื่องยนต์ต่ำๆแล้วก็สามารถสร้างแรงบิดสร้างพละกำลังเนี่ย ได้เยอะ ถึง 150 แรงม้าเลยนะครับตัวนี้ในรอบสูงเนี่ยก็คือพุ่งทะยานเลยแหละนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ ก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ ระบายความร้อนเนี่ยใช้ของเหลวนี่จะเห็นเป็นแผงหม้อน้ำเลยนะครับด้านหน้า
มีทั้งน้ำแล้วก็น้ำมัน
มีทั้งน้ำแล้วก็น้ำมัน
ใช่
นะครับ
ความร้อนนี่คือตัดปัญหาไปได้
ใช่ครับ แล้วก็ความพิเศษอีกตัวหนึ่งของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือระบบวาล์ว
จะเป็นวาล์วแบบไหนครับตัวนี้ที่เขามาให้มาเลยเนี่ย
ตัวนี้ ให้มาเลยจะเป็น VVT
VVT
ใช่ครับ ยังงง VVT ใช่ใช่
แต่งงนิดนึง
VVT
คือ VVT เนี่ยจะเป็นระบบที่ ให้ อะไรนะเขาเรียก แรงบิดในรอบต่ำ
ครับ แล้ว
เกียร์ต่ำแรงบิดจะสูง
ใช่
ตอนเกียร์ต่ำๆเนี่ยแรงบิดให้มาเต็มๆเลย
คือ torque จะเยอะ torque จะเยอะ
ใช่
torque จะเยอะนะครับ
เป็นวาล์วแปรผันอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ทีนี้ถัดมาในระบบเครื่องช่วงล่างคร่าวๆนะครับตัวนี้ เป็นระบบคลัตช์ระบบเกียร์เนี่ยเป็นระบบรวมไม่ได้แยกเหมือนรุ่นพี่พวก
ระบบรวม
Softail พวก
ก็คือจะบอ กว่า
Street Glide
มีทั้งเครื่องแล้วก็เกียร์
อยู่ในก้อนนี้เลย
อยู่ในก้อนนี้เลย
ใช่ครับระบบส่งกำลังแบบรวมเลยนี่ตัวนี้ 6 speed
แสดงว่าเรา service ง่าย
service ง่าย แล้วก็อย่างหนึ่งน้ำหนักเบานะ
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา แล้วก็สร้างพละกำลังและแรงบิดได้อย่างต่อเนื่องนะครับขุมพลังนี่ เอาเรื่องอยู่
ขับขี่ได้มันแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
เสร็จจากระบบด้านล่างแล้วโช้คหลังเป็นโชว่า
โชว่า
เหมือนกับโช้คหน้าเลย
เหมือนกันใช่ครับ เหมือนกัน
ขยับขึ้นมาด้านบน นะครับถังน้ำมัน ความจุถังน้ำมันเนี่ย 21.2 ลิตร คืออัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19.6 นะครับ ง่ายๆก็คือว่าประมาณ ถังนึงเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 400-500 กิโล
ต่อหนึ่งถัง
ต่อหนึ่งถัง 400-500 กิโลแต่ต้องอยู่ที่สไตล์การขับขี่ด้วย
อ่ะ สไตล์การขับขี่แล้ว
ชอบขี่พุ่งขี่มันก็อีกแบบนึง
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานให้ก่อนนะครับความสูงเบาะ บางคนถามว่าตัวนี้สูงไหมนะครับมีความสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ย85 เซน
85 เซนติเมตร
นิดนึงนะครับใต้เบาะเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่2ตำแหน่งนะครับจะมีความสูงต่างกันอยู่ประมาณ1นิ้ว1 นิ้วก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
2.5 เซน
2.5 เซน
นะเฉลี่ยประมาณ
เนี่ย พี่จานเลยพอดีสวัสดีพี่จานด้วยครับพี่จานถามพอดีเลยว่าเบาะทอยบอย
พี่จานสวัสดีครับ
Solo Seat เนี่ย มี part ไหมเลย นะพี่จานนี่แก
มี part ให้เรียบร้อยด้วย
พี่จานนี่แกละเอียดเรื่องอะไรนะครับ
ดีครับดีครับ
แล้วก็กับเบาะเหล็ก Solo Seat เนี่ย ตัวเนี้ย
ต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
แนะนำเลย
ไอตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นข้อมูลที่เราก็รู้พื้นฐานเนี่ยตัวเนี้ยลึกละเดี๋ยวอย่างเงี้ยผมต้อง ตั้งให้พี่จอย
แนะนำ
แนะนำทางพี่จานดีกว่าใช่ใช่เดี๋ยวจะแจ้งให้ครับพี่จานเพราะว่าตัวเนี้ย
เพิ่มเติมให้ได้เลยได้เลย
คือถามว่าไอความสูงอ่ะมันมาไม่ต่างกันมากหรอกพี่ แต่โดย detail อ่ะของเบาะ
โดย detail ของรถ
ใช่ตอนนี้เราก็ ยอมรับว่าไม่
ลึกนิดนึง
ได้ลึกขนาดนั้น
ลึกนิดนึง
<laughs> ใช่ครับ
คือด้วยความว่าเบาะสูงไหม85 เซนบางคนมองว่าสูง
ครับ
เราใส่ให้มันต่ำลงอีกหนึ่งล็อกก็ลงมาประมาณ 2.5 ก็อยู่ประมาณ
2.5 8 83
83 82 83 ข้อดีอีกแบบหนึ่งอีกตัวหนึ่งของตัวนี้ก็คือ
83
Adaptive Ride Height เป็นระบบที่ โช้คหน้าและโช้คหลังจะปรับให้ต่ำลงไปอีกประมาณ1ถึง1นิ้วครึ่ง ก็ลงไปเหลือประมาณ 77 เซน
ใช่
นะก่อนสตาร์ทนะก่อนจะขับขี่
ก่อนสตาร์ท
นี่ความสูงเบาะนะครับที่เห็น อยากรู้ว่าสูงไหมผมสูง 178 นะลองนั่งให้ดู นะครับ ยกรถขึ้นมา ครับ นี่ผมสูง 178
ไม่สูงเลย
บัลเล่นิดๆบัลเล่นิดๆนะครับบัลเล่นิดๆแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดระบบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเป็นด้านนอกอีกคันหนึ่งนะคันนี้เราให้ดูเป็นข้อมูลพื้นฐานก่อน
นิดหน่อยกำลังดีกำลังดี พื้นฐานเดี๋ยวไปดูของจริงทางโน้น
นะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวของจริงเราไปลองขี่กันด้านนอกนะครับ
ข้างหน้า
เบื้องต้นประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูหน้าจอ
ประมาณนี้ หน้าจอ
ตัวนี้เป็นหน้าจอ TFT นะครับขนาด 6.8 นิ้ว
แบบสัมผัสทัชได้
แบบสัมผัส ทัชสกรีน
touch screen ได้
นี่
on switch โชว์เลยพี่
เปิดให้ดูเลยนะครับ ความสวยงาม
นี่
โลโก้ขึ้นมาแล้ว
ครับนี่จะประมวลผล ได้ละเอียดนะครับตัวหน้าจอนี้จะโชว์หมดนะจะโชว์หมดเลยพี่ อันนี้เราต้องดูเรื่องเซตหน้าจอไหมหรือพื้นฐาน
เป็นพื้นฐานดีกว่า
พื้นฐาน
นะครับลองดู การ setting ของหน้าจอตัวเนี้ยอันดับแรกคือเมนูภาษาไทย
ถ้าผมอยากใช้ภาษาอังกฤษได้ไหม
เลือกภาษาได้นะ อยากใช้ภาษาอังกฤษ เข้าไปเซตได้เลย
อ๋อนี่เซตได้เลยพี่
ภาษาในการแสดงผลนะครับ
อ๋อ
มีอยู่108ภาษา
ก็ครบถ้วนนานาชาติ
ครบถ้วน เยอะเกินเยอะเกินนะครับเยอะเกินเราไทยแล้วกัน
<laughs> ไทย แล้วกัน
เรากลับไปเป็นไทยเหมือนเดิม
<laughs> ครับผม
นะครับ รูปแบบนาฬิกาเซตได้หน่วยตั้งได้นะครับ ซิงค์เวลากับแอปของ HD ของ Harley ก็คือเป็น แอป Harley Connect
ซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ไว้
ใช่
connect กับตัวรถนะครับ นี่บอกว่ามาดูหน้าจอหลักๆดีกว่าพี่สันว่าหน้าจอตัวเนี้ยมันจะโชว์อะไรให้เราดูบ้าง หน้าจอตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ก็คืออุณหภูมิภายในภายนอกแล้วก็ไฟ status อะไรต่างๆขึ้นไปเต็มไปหมด นะครับแต่ที่เห็นได้ชัดตัวหลักๆใหญ่ๆโตๆเลยก็คือรอบของเครื่องยนต์ เห็นได้ชัดว่ารถตัวเนี้ยค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์กับ รอบของเครื่องยนต์ค่อนข้างเยอะ ก็คือทำให้เห็นได้เด่นชัดเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะวิ่งรอบเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ซึ่งเป็นดิจิตอล นะครับ ตัวนี้แล้วก็ส่วนของระดับของน้ำมันแบตเตอรี่ นะครับทางด้านขวามือ ซึ่งน้ำมันนี่ก็จะแจ้งในเรื่องของ trip A trip B นะครับแล้วก็ ระยะเวลาที่เหลือ ที่จะใช้ในการเดินทางได้อีกกี่กิโลจะคำนวณจากเลเวลเลตจากน้ำมันที่เหลือนะครับ นี่ประมาณนี้ไฟบอกเกียร์อะไรก็บอกครบ นะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวข้างนอกกัน สำหรับตัวนี้เป็นรถ demo test drive นะครับ พี่ๆท่านใดอยากจะมาลองขับขี่หรือว่าลอง fitting ลองสัมผัสตัวจริงดู option อะไรก่อนตรงนี้ ก็สามารถมาดูได้คันนี้ เดี๋ยวจะ
ดูระบบ
ดูระบบนะครับเดี๋ยวให้พี่สันลองทดสอบให้ดู นะครับระบบ นะครับ มา
น้ำหนักไม่เยอะนะครับ258กิโล สบายสบายเห็นไหมครับ เข็นหน้าเข็นหลัง โอเคทีนี้เรามาดูระบบของเขาเรียก Adaptive Ride Height
ระบบ
โชคหน้าโชคหลังยุบ
ยุบ
ทำให้เรานั่งง่ายขึ้น
ไฟฟ้า ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนี่สมมติเราจะใช้งานปุ๊บนะครับลองสังเกตดูโช้คหลังให้ดีๆนะครับ
เปิดสวิตช์ off run
พอเราเปิดสวิตช์ on กุญแจเนี่ย ตัวรถเนี่ยมันจะยุบลงไปนะครับประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยจึ๊บนี่เรียบร้อย นะครับ
เห็นไหมครับ
เนี่ย
สัมผัสง่ายขึ้นนะครับเหยียบได้เต็มเท้ามากขึ้น
เท้าสังเกตที่เท้าได้เลยนะครับตอนนี้วางได้เต็มเท้ามากขึ้นแล้ว ตัวรถก็มีความเตี้ยมากขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวพอสตาร์ทปุ๊บทุกอย่างก็อาจจะ set up กลับไปเหมือนเดิมแต่ก็ขับง่ายขึ้น
ใช่ นะครับทำให้เรา มั่นใจมากขึ้นว่างั้น
มั่นใจมากขึ้นมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้น นี่นะครับ
นี่ครับ
เป็น story พื้นฐาน
ใช่
ระบบโช้คตัวนี้เนี่ย มันจะยกตัวขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราใช้งาน
ใช้งานใช้งานใช้งานตอนจอดก็จะเขาก็จะยุบ
เริ่มใช้งานนะครับ พอความเร็วลดลงมาความสูงก็จะต่ำลงเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมีหลายๆท่านนะครับอยากจะได้ยินเสียง ว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับท่อดังมากแค่ไหนของแต่งเราเสริมได้นะ ท่อ Screaming รอของเข้าได้ลั่นแน่นอนได้ลั่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องพิงค์ลองขี่เล่นดู นะครับแล้วลองฟังเสียงดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนว่าเสียงจะประมาณไหนยังไง ครับ ดูนะ ลองขี่ให้ดูนะ
หลังจากขับขี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็
สัมภาษณ์หน่อย
<laughs> ขับง่ายครับเพราะว่าเบา
เบานะครับเบา
เบาแล้วก็
controlling
control รถได้ง่าย ง่ายง่าย control รถเบรกนี่แน่นอนอยู่แล้ว
กระชับ
แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ลองแบบนิดๆหน่อยๆเนี้ยการเลี้ยวท่านั่งอะไรเนี้ย
เป็นเล็กๆน้อยๆด้วยพื้นที่นะ
ก็คือผมสูง165
สบาย
สูง165เซนติเมตร
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเนี่ยก็ขี่ได้ปกติเลย นะครับ
ทีนี้หลายคนอยากรู้ราคานะครับ
อ่า
ราคาของ PanAmerica 1250 Special
ครับ
นะครับ บวก option บวกนู่นนี่นั่นนะ top สุดเลย สี two-tone ด้วยราคาเท่าไหร่
999,000
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
ราคาไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน top สุดได้ option ครบวงจร
มีครบทุกอย่าง
ใช่
กระเป๋า เสริมได้ไหมครับ
กระเป๋าตัวนี้เสริมได้เสริมได้
กี่ลูก 3กระเป๋ามีครบ
3 ลูก มีครบซ้ายขวาของแต่งมีครบครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ดอกล่าง
ของแต่ง ได้ กัดหม้อน้ำ
การ์ด ไฟหน้าการ์ดหม้อน้ำนะครับ
มาให้ครบทุกอย่าง
มีให้ครบทุกอย่าง
มีเสริมได้นะครับ
เสริมได้ครับผม
ได้เลยได้เลยก็วันนี้ เป็นการรีวิวแบบเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานคร่าวๆไว้ก่อน
มาคุยกัน
แล้วก็เดี๋ยวท่านใดที่สนใจนะครับ
ครับ
เข้ามา test คอมเมนต์เข้ามา นัดคิวกันนะครับ เราจะมีของรางวัลพิเศษให้ แบบ special มากๆอันนี้แจ้งให้เลยนะครับ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์และทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่
มีช่องทางการติดต่อไหม
ก็นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อ สำหรับโชว์รูม ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 074-491-990 นะครับอีกทีนะครับ 074-491-990 หรือจะไปตามที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ Harley Davidson of HatYai
inbox เข้ามาได้
inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ
ฝากรายละเอียดไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมี
ฝากรายละเอียด
พวกเราจะติดต่อกลับไปเอง
เราจะติดต่อกลับนะครับอยากจะได้อะไรตัวนั้นให้มีหรือเปล่าอาจจะแจ้งมาได้อยากจะได้รถรุ่นนั้นมีหรือเปล่าแจ้งมาได้
รุ่น อื่นๆก็มีนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่มีPanAmericaรุ่นเดียว
ใช่
บางคนหา Sportster Softail Touring
มีครบครับผมมี
มีไหม จัดให้ได้ไหม
จัดให้ได้
inbox เข้ามานะครับ
นะครับ
inbox เข้ามาคุยกัน
inbox เข้ามาคุยกันนะครับแต่วันนี้
โลเอสอะโลเอสโลเอส
เฮ้ยโลเอสมีนี่
รถไกล
มีอุ้ยรถไกด์นี่ขอให้บอกเลยครับผม
โอเค
พร้อมเขียนใบจอง
ได้เลยนะครับ
นี่
ทุกรุ่นทุกสไตล์นะครับ
นะครับ ทุกรุ่น
ให้ Harley-Davidson of HatYai ดูแลคุณนะครับเพราะเราดูแลคุณดุจญาติมิตร
นี่ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับฟังพวกเรา
ครับ วันนี้ก็ หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยด้วย
ครับผมโอเค
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ